ครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับ มีแดดเริ่มออกนะครับ ที่แก้ไขปัญหาเรื่องต้นทุเรียนที่ว่ามีปัญหา อันนี้ เราคิดว่าน้ำขังนะครับ ดินไหลมาถม ราก แบบนี้ให้รถไถเขา ไถเป็นร่องนะครับ เพื่อจะต้องการระบายน้ำเวลาฝนตก ไม่ให้แช่ในต้นทุเรียน กันปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับ ไถเป็นร่องนะครับ ดีแล้วชัยเอ้ย อันนี้จะมีท่อน้ำนะครับรถข้าม ฝนตกให้น้ำไหลเป็นร่อง เพราะว่า ดินก็มีไส้เดือนนะครับ ปัญหาคือเวลาฝนตกแล้ว น้ำมันขัง แฉะนะครับ ไถ ก็คือยอดไม้นะครับ อันนี้ก็ไถนี่ ฝั่งนี้ก็ไถ อย่างน้อยฝนตกก็ให้น้ำอยู่ตรงโน้น ให้น้ำซึมจากโคนทุเรียนลงไปด้านล่าง เพราะตอนนี้ดูจากรอยท่อเดิม เดี๋ยวให้ดูดินกบก่อน ดินที่ไหลจากเนินลงมานะครับ ไร่มันสำปะหลังหรือว่าโนนตรงโน้นนะครับ เนี่ยดูจากระดับท่อ ประมาณ50 เซนนะครับเนี่ย ดูจากเข่าช่างแมวแล้วกัน นี่ดินไหลมาถมนะฮะระดับท่อเดิมอยู่นู่นนะครับ ลงมาถ่ายเยอะก็เลย ไม่รู้จะแก้ยังไงถ้าขุดก็คงจะไม่ไหว ก็เลยใช้วิธีไถ ให้เป็นร่องแล้วกันร่องน้ำนะครับ อย่างน้อยฝนตกมาก็ให้มันไหลลงร่อง ก็ลองดูนะแก้ปัญหา ก็ห่างจากโคนต้นหน่อยตรงนี้มีท่ออยู่ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยไหลมาก็ เดี๋ยวมันก็เสาะเป็นร่องไปเอง ไม่มีวิธีอื่น นะครับ แก้ปัญหาโรคเน่าโคนเน่าก็เดี๋ยวค่อย ใส่ยาอีกทียังไงขอไถก่อน อย่างน้อยให้น้ำที่มันขังในลำต้นให้มันลงมา ให้ดินมันแห้งนะครับ ต้องการให้ดินแห้งแล้วก็ ให้ดินมันแห้ง น่าจะช่วยได้นะครับท่านแม่คิดว่า เพราะว่าดินสไลด์ลงมาเยอะนะครับ ไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ รากเน่าโคนเน่า ตายสถานเดียวนะครับ นี่ฝังเข็มไปแล้วนะครับ ฝังยายังไม่ รอดเลย นี่จอฝังยาแฟนก็ทำ ช่างมาทำให้ ปรากฏว่ามันเสียหายไปหลายต้นนะครับ ก็เลยต้องทำฝังเข็มก็ไม่รอดนะครับ วันนี้ ก็ยังโอเคยังมีสีสัน ก็คงต้องแก้ไม่งั้นเนี่ยไม่งั้นจะเป็นเหมือนต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เนี่ย เหลือง ยังไงค่อยใส่ยาอีกทีนะครับ ก็ลองดูนะครับไม่งั้น ถ้าไม่ทำอะไรก็กลัวจะเหลือแต่ตอนะครับ คือใกล้จะได้ผลผลิตอีก2 ปี 3 ปี ตอนนี้ก็3 ปีแล้ว3ยังครับปีที่4แล้ว ถ้าไม่ทำอะไรก็คงจะไม่เหลือนะครับ ก็เลยต้องทำ อย่างนั้นต้นทุเรียนเนี่ย ที่โตๆ3 ปี 4 ปีก็จะเหลือแต่ตออย่างเงี้ยครับ ไปดูอีกแล้วกันให้มาตัดออก เนี่ยตอนนี้ก็เขาก็ อัดยานะครับแต่ก็ เนี่ยมันจะเหลือแต่ตออย่างเงี้ยครับมาตัดออกเองนะตอเนี่ย จริงก็คือยอดไหม้นั่นแหละ ยอดตายนะครับ เวลา เริ่มจากยอดตายอย่างนี้กัน แห้งตายนะฮะ ก็เลยไม่รู้แก้ไง ก็เลย รถไถแล้วกัน ง่ายสุดละ นะครับเนี่ยนี่ก็เหมือนกันให้ดูจากของจริงนะครับ เนี่ย แห้งตายงั้นเลยนะครับ นี่ก็เจาะใส่ยาแล้วนะครับ ก็ยังไม่นั่น ก็เดี๋ยวค่อยมา แซะหญ้าออกแล้วก็ใส่ยาอีกทีนะครับ ยาเร่งรากหรือว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาอีกทีนะครับ นี่ก็เหมือนกัน บอกยอดหายนะทุเรียน ไม่ทำอะไรก็เหลือแต่ตอจริงๆนะครับ เอามาฝากนะครับเผื่อใครทำ สวนทุเรียนหมอนทองดินภูเขาไฟเผื่อจะประสบปัญหาใช่ไหมก็ประสบปัญหา ช่วงเดือน มีนา เมษาไม่เป็นไรนะครับช่วงโควิดนะครับ แต่พอมาช่วงเดือนนี้ เดือนกันยายนนะครับ จะเข้าตุลาคมนะครับ ก็เริ่มมีปัญหา ว่า รากเน่าโคนเน่านะครับหรือว่ายอดแห้งตาย ยังไงช่วยกดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ คูโบต้านะครับ L3608 ไถไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อย วิ่งล่องอีกทีนะครับ ไว้ครับ เอามาฝากเอาไปดูนะครับ ฉีดยาก็เอาไม่อยู่นะครับ ไบโดโพล่านะ